Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะอ่าอยู่ผมเด็กธนาดลเช่นเคยครับนะ อ่า ก็ห่างหายกันไปนานครับนะให้การพากย์เสียงนี่ครับนะอ่า เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาครับนะอ่า คือหาเวลาพากย์เสียงไม่ได้ครับนะนี่อันนี้ก็วันนี้ก็มีเวลาพากย์นะครับนะก็เลยโอเค เลยถือโอกาสมาพากย์เสียงสักหน่อยครับนะอ่า โอเคอ่าก็วันนี้ก็จะมารีวิวอ่า D MAX อ่าสองพันยี่สิบนะครับนะเวอร์ชันแปลงหน้าครับนะนี่ โอเคเดี๋ยวกด อ่าโอเค นี่ นี่คือ D MAX สองพันยี่สิบนะครับนะอ่าก็ในวันนี้ก็ไม่ได้มาแจกนะมารีวิวเฉย ว่ารายละเอียดเป็นไงครับนะอ่า ก็มาเดี๋ยวจะมารีวิวเลยว่ามันมีอะไรแปลงไปบ้างครับนะอ่า ก็แรกๆเลยก็คือหน้าครับนะนี่ คือหน้าก็ เปลี่ยนใหม่ครับนะนี่หน้าเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ตัด แล้วก็ตัดชิ้นส่วน หลายเยอะเออตัดชิ้นส่วนเยอะพอสมควรครับนะโดยเฉพาะแก้มเนี่ย ตัดไปเยอะอยู่แล้วก็ตรงฝากระโปรงด้วย ฝากระโปรงไม่ใช่แบบนี้ครับนะเพราะว่า เขาเรียกว่านะ มันมันไม่ใช่ของมันแล้วนะเนี่ยไอ้แก้มเนี่ยไม่ใช่ของมันก็เลยต้องตัดตัดไปเยอะอยู่แล้วก็ ไฟด้วยนะเนี่ย อันนี้ก็ อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะพลาดนะอันนี้พลาด มันก็เลยเป็นสภาพนี้ครับนะแล้วก็อย่างที่สองคือนี่นะครับนะนี่ เราก็ได้ปรับในอ่านี่ด้วย คือปกติไอ้ D MAX ถ้าเกิดใครเคยลงนะครับนะมันจะสูงครับนะรถจะสูงอ่าแต่ตอนนี้ได้ทำการย่อให้มัน อ่าให้มันเตี้ยลงครับนะนี่มันก็สวยทรงก็กำลังดีใช้ได้ครับนะอ่าแล้วก็ล้อยืดครับนะ นี่ แล้วก็เวอร์ชันใหม่ก็จะนี่ จะไฟพวกไฟทงไฟท้ายก็จะไม่จำเป็นต้องประกอบนะนะก็คือจะฝังไว้ในท้ายไปเลยนะนี่ มันก็จะติดกับท้ายไปตลอดเลย อ่าเดี๋ยวขอดูก่อน อ่าแป๊บหนึ่ง นี่ครับนะเดี๋ยวจะให้ดูชิ้นส่วนมันด้วยนะครับนะ อ่านี่อันนี้ก็มีทั้งหมดแค่ สี่ชิ้นเองครับนะนี่ไม่รวมประตูครับนะนี่ จะเปลี่ยนสีได้ก็สามชิ้นนี้ครับนะนี่ โอเค เราจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องสีครับนะเดี๋ยวจะอันนี้ก่อน นี่ นี่ครับนะมีไฟท้ายติดอยู่ในตัวไปเลย นะนะจะได้ทุกคน ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาประกอบไฟได้ครับนะอ่าก็ถือว่าเป็นการลดชิ้นส่วน ไปในตัวด้วยครับนะนี่ อ่า นี่ อันนี้ก็หน้าสองพันยี่สิบอันนี้ก็ไม่รู้กันว่าสองพันยี่สิบหรือสองพันอ่าหน้าสองพันยี่สิบเอ็ดกันแน่นะเนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยครับนะพูดตรงๆครับนะ อ่า ก็อาจจะไม่สวยครับนะอาจจะมีนี่ตำนงตำหนิเล็กๆน้อยๆครับนะแต่ว่า ก็ถ้าเกิดทุกคนไม่สนใจก็มันก็จะไม่เป็นอะไรครับนะนี่มันก็จะเป็นนี่นะ อ่าโอเค ส่วนภายในก็ไม่ต้องพูดถึงนะเหมือนเดิมครับนะนี่ ประตูประตูอะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็ท้ายก็เหมือนจะกว้างครับนะ อ่า แล้วก็ล้อล้อนี่ความจริงไปเอาโมเดลของในเกมนะแล้วก็มา แปลงก็คือ เออเขาเรียกว่านะ มันไม่มีรูปนะก็คือ ถ้าใครจำได้เวลาพวกเล่น Evertech Sandbox ครั้งแรกแล้วก็ไปโหลดแบบไปโหลดนะเขาเรียก mod อยู่ในตัวเกมอาจจะมีล้อแบบเนี้ย ซึ่งก็ไปดึงเอาตัวแม็กมาแล้วก็ยามไปหาของ จี ที เอ มาใส่ครับนะ ก็สวยแล้วก็เข้ากันด้วยครับนะฮะ นี่เข้ากันนี่ก็จะมีตำหนินิดๆน้อยๆครับนะเล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่ก็อย่าไปสนใจมันก็แล้วนะครับนะ โอเคแล้วก็เปลี่ยนสีได้แค่ห้าสีเท่านั้นนี่ นี่ก็เปลี่ยนสีได้แค่นี้ นี่เปลี่ยนสีได้แค่นี้ อ่าโอเค อ่าส่วนกันขับก็ นี่ครับนะ feeling ก็ถือว่าสวยนะครับนะแต่ว่าเสียนี่คือตำหนิมันเยอะมากครับนะโดยเฉพาะตรงแก้มเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังนะนี่ อันนี้รถก็จะมีอาการโดดนิดนึงครับนะเพราะรถมันเบาครับนะเวลาขับเวลาทำความเร็วสูงรถก็จะมีอาการโดดนะนี่ เห็นไหมเนี่ยถ้าใครสังเกต อ่านี่ feeling กันขับ นี่ นี่คือรถอันนี้ครับนะนี่ feeling การจะเป็นงี้ รุ่นนี้ก็ยังไม่สามารถทำประตูอะไรได้ครับนะแต่ว่าในอนาคตก็จะอัปเดตใหม่ ก็คือจะทำประตูนะครับนะอ่า อันนี้ก็น่าจะเป็นรุ่น อ่าที่อ่า ที่ทุกคนนะอยากได้ครับนะนี่แต่ว่ายังไม่แจกครับนะแค่มารีวิวเล่นๆเฉยๆครับนะนี่ แต่ว่าถ้าจะแจกจริงก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีในในเพจนะครับนะอ่า ว่าตอนนี้ก็เด็กไทยโดนก็มีเพจของตัวเองแล้วครับนะหรือว่าจะแจ้งในแท็กชนก็ได้ครับนะอ่า แล้วแต่นะครับนะอ่าโอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับนะก็มาแค่รีวิวเฉยครับนะอ่า นี่ก็มีวันนี้ อ๋อแล้วก็เดี๋ยวลืมบอกไปวันเดี๋ยวในอนาคตก็จะเพิ่ม ในส่วนของคอกนะครับนะฮะ ไม่เอาไว้โล่งๆอย่างนี้ครับนะจะทำคอกด้วยแล้วก็จะไปหา พวกสัตว์พวก โมเดลเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะเอามาใส่ท้ายรถนะนะอ่าเพื่อจะได้แบบไม่โล่งๆครับนะ อ่าจากนั้นก็จะเพิ่มความน่าเล่นมากขึ้นครับนะโอเค ก็มีแค่ประมาณนี้ครับนะสำหรับคลิปนี้ อ่าสั้นๆง่ายๆครับนะเพราะว่าไม่ได้มาแจกแค่มารีวิวเล่นๆเฉยๆครับนะ โอเค ถ้าเกิดถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยครับนะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดคลิปนี้พูดผิดหรือผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับนะสามารถมาเม้นบอกได้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับนะอ่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ